สังกะยิ้มละวะออกคลิปได้นี่
อืม คนวันนั้นคลิปคนดูหลายหมื่นเลยนะ
ดูอยู่
ดูเอาดูอยู่บ่ <laughs>
กดแชร์ไปด้วย
อ๋อจริงเหรอครับ โอ
กด้ติดตามไปด้วย
เอาจริงเหรอครับ โอ้ ตื่นเต้นแล้วคนเอาผู้สาวติดต่อมาให้จังไหนมันนี่มีเบอร์โทรอยู่บ่
มีเมียแล้วครับ
เอามี
มีเมียแล้วครับ
เอามีเมียแล้ว <laughs> เพื่อเขาว่าโอ้โอ้ยสางคือขยันแท้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะคะ เกิดปัญหามาสองวัน
ไม่ใช่สองวันตั้งแต่
ซื้อมา
นู่นเลยแหละซื้อเลยมาเลยอ่ะ คือ ตัวนี้นะครับหลังจากที่ตัดหญ้าแล้วผมก็กะว่าจะลองใช้เครื่องนี้ในการพรวนดิน แล้วมันมี มันมีพวกน็อตหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วกันว่าเป็นประสบการณ์ในการซื้อของนะครับเป็นประสบการณ์ในการซื้อของ ว่า ถ้าหากว่าซื้อเครื่องพรวนดินมาแบบนี้เนี่ยอย่างแรกที่ต้องทำก็คือให้ช่างเขาขันน็อต ออกให้ก่อน ผมคิดว่าตอนที่มาจากโรงงานน่ะคือ เนื่องจากว่าเขาจะขันน็อต ล็อกเข้าไปอาจจะใช้เครื่องก็ได้แล้วมันแน่นมาก
อือฮึ
แน่นจนแบบว่า ผมซื้อเนี่ย ชุดแรกหัก ชุดที่สองหมุนไม่ได้ชุดที่สามขนาดว่าไปซื้อมีอีกอันนึงไปซื้อที่ร้านแบบว่าร้านดีๆอ่ะก็ยังขันไม่ได้อีกนี่ฮะเป็นเบอร์เนี้ย เอาเข้าไปใช่ไหมครับผมผมจะขันให้ดูนะว่าปัญหาของเราเนี่ยมันคืออะไร ตั้งใจที่จะใช้พรวนเครื่องพรวนดินแต่ว่ามันขันไม่ได้เกิดปัญหานะครับนี่ฮะ ขันเนี่ย เขาบอกว่าอ๋อมีอันนึง เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าพี่เนง มันแยงเข้าไปเนี่ยเขาไม่แยงกันอย่างนี้หรอกเขาแกะตัวนี้ออกก่อนผมก็เพิ่งรู้เดี๋ยวแกะให้ดูนะ เนี่ยอ่า เราก็ดันออกมานะผมแล้วก็นี่นะครับสลักในการถอดตัวนี้ออก อึ๊บ พอดีว่าต้องใช้ครีม พอ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าให้เอาตัวเนี้ยใบตัวนี้ออกผมก็โอ้โห น็อตเยอะเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบกว่าอันน่ะจะจะดึงออกจะเสียเวลาแน่นอน แต่พอมามองดูเอ้าอ๋อมันมีสลักตรงนี้นะครับสลัก เราก็แค่ดันตรงนี้ออก ปึ๊บนี่
เอาแล้วสรุปไม่ต้องไปแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ตกใจว่าไม่ต้องไปหรอก นี่นะครับผมจะขันให้ดู อย่างเนี้ยนะครับผม แล้วก็หมุนเนี่ย มันขันไม่ออกแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันขันง่ายมากเนี่ย ขันเข้าขันออกเนี่ยได้ง่ายมากเนี่ยเนี่ยนะ
อ๋อมันเป็นตัวเดียว
มีมันเหมือนกับว่า รูร่องมันใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนตัวอื่นน่ะเล็กอยู่ ตัวอื่นน่ะเล็กแต่ตัวเนี้ยร่องมันใหญ่ ผมก็ซื้อตัวเนี้ยมาสามรุ่นไม่ได้ ตัวนี้อีก ลองดูนะครับเอาแบบ แบบแฉก งัดนะฮะนี่ มันไม่ได้เลยอ่ะ วันนี้ก็เลย วิธีแก้ของเรานะครับวันนี้นี่ฮะ ขันยังไงก็ไม่ได้ วันนี้ เราก็เลยจะไปที่ร้านเดิมไปหาคุณเจ๊ ที่พูดเก่งๆนั่นแหละ
เพราะตอนแรกพี่เหน่งก็จะไปร้านอะไหล่ทั่วไปนะคะ แต่ไม่คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยให้เขาเปลี่ยนน็อตให้เราดีกว่า เผื่อข้างหน้าเราเราไขอะมันจะได้ไขง่าย
อืมหรือว่าเขาอาจจะมีตัวใหม่ก็ได้ที่มันเป็นน็อตหรือว่าเปลี่ยนน็อตให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่เอาเอาน็อตมาให้ใหม่เลยดีกว่า
ใช่ก็เดี๋ยวผมจะใส่สลักเข้าไปนะครับ ใส่สลักเข้าไป อันนี้ เอฟ ซี ผมดูใน YouTube นะเขารีวิวอยู่ดีอยู่นะไอ้เครื่องเนี้ยคือมันทำพวกทำร่องน้ำร่องอะไรก็ได้ ทำร่องน้ำพอดีเลยผมผมอยากมาทำร่องนงร่องน้ำนี่ดันเข้าไป พอดันเข้าไปเสร็จแล้วก็ ใส่สลักเข้าไป ปึ๊บลองก้มหน่อย แล้วก็ดันนี่เรียบร้อย ก็จะอยู่ของมัน โอเคเดี๋ยวเราไปที่
ร้าน
<coughs> ร้านกันนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม ตื่นเช้านี้กับน้องหมานะครับอุ้ยเมื่อคืนฝน สาดแรงมากเลย
อืม
ฝนมาแรงมากเลย
คืนนี้เพิ่งเห็นปากแปร
เพิ่งเห็นปากแปร
หายไปสองวัน
หายไปไหนปากแปร
หายไปสองวันจน แปรเขาเข้ามาในบ้านชูก้าขู่
เหรอ
ชูก้าขู่แบบว่า หายไปนานกว่านี้นี่จะไม่เข้าบ้านแล้วปะชูก้าบอก
<laughs> แกเป็นใคร
แกเป็นใคร มาทำอะไรนะ
แกมาทำอะไร แกเคยไปอยู่ที่ไหน คือปากแปรเนี่ยคือแบบว่าหายไปจากบ้านเนี่ย
สองวัน
หายนี่ไม่ใช่ว่าหายแบบว่าหายเลยนะหมายถึงว่าช่วงเช้าๆไม่ค่อยเห็นมา อืม
อืม ช่วงเย็นด้วย
<coughs> แต่ว่า ช่วงระหว่างวันบางทีก็เห็นอยู่ไปมาแถวนี้แหละ ชูก้า
ชูก้าเขาบอกว่าถ้าหายนานกว่านี้คือไม่ให้เข้าบ้านแล้วเพราะเขาขู่แล้ว
อืม กลายเป็นพวกอื่นละ
อืมเขาเขาจะจำหน้าเธอไม่ได้แล้วนะ
หน้าดำ แต่ว่า
ใช่ไหมชูก้า
ชีต้าก็ไม่สนใจโลกนะฮะ
ฉันกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวกินก่อน
อืม
ชีต้าผู้ไม่สนโลก
อย่างเงี้ยแหละ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าธุระของผมคืออะไร เป็นธุระที่ ต้องเคลียร์ เพราะว่า ลืมนะครับหลายอย่าง โอเค เดี๋ยวต้องไปทานข้าวก่อน
อืมอยากให้หมาอยู่นะ
อืม เมื่อวานครับตอนรับ ญาตินะครับ ก็ได้เคลื่อนเก้าอี้ออกวันนี้ก็เดี๋ยวจะเคลื่อนเก้าอี้เข้ากลับเข้าที่เหมือนเดิมเมย์เมย์อยู่เฉยๆนั่นแหละเดี๋ยวพี่โค้งไปอย่างนี้เอง โอเคเอาเด็กๆมาช่วยกันหน่อยแล้วเงียบ กินอย่างเดียวเมย์อยู่นั่นแหละ อ่ะ อ้าว จัดที่หลับที่นอนให้แล้ว ที่เดิมแห่งนี้ยังเป็นของชีตาปากแปรและชูก้าอยู่เสมอ ไป กับเช้านี้นะครับโอ้ขอบคุณครับ
ไข่ดาวค่ะ ติดตะหลิวนะคะ
ติดตะหลิว <laughs> ไข่ดาวติดตะหลิว ปกติเขาจะว่า ติดความอร่อย อันนี้ไข่ดาวติดตะหลิว
ตะหลิวค่ะ หน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนน้องมุกทอดนะคะ
อืม
อะไรอีก
<laughs> โอเค เรามาถึงร้านแล้วครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนขันน็อตให้หน่อยแค่นั้นแหละ เพราะว่าครีมที่เราขันอ่ะมันไม่แน่นมันไม่แน่นพอ เอาเอาเอามาให้ขัน
อัน
พอดีว่า
อันพวกนี้ออกมาเลยนะคะ
บอมันมันมันมีแค่สองตัวที่มันขันไม่ออกแค่นั้นเอง นี่ฮะตัวเนี้ย ฮะ จากตัวนี้ แล้วก็สามน่าจะสองสามตัว
มาแม่ลูกมาขัน
ผมใส่ ผมซื้อมาสามอันแล้วเด้ แต่ก็ขันบอกคือเรา
ตัวนี้
ตัวนี้
มันมีตัวเดียวที่ที่มันเป็นอย่างนี้
ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันขันไม่ออก
ค่ะมันรูดแล้วบ่ คอยฟันมันบ่
เอาเอาเอาสลักมันออกกัน สลักนี่อยันนี้ เราไม่มีคีมคีมบล็อกตัวใหญ่ๆนะครับในการล็อก
ตัวนี้คืออะไรนะ บอกบอกอีกรอบนึง
อันนี้คือมันเป็นตัวพรวนดินหุ่นยนต์พรวนดิน อ่ะคุณแม่ ผ่านเลย คนดูเป็นหมื่นเลยนะวันนั้นน่ะมีแต่คน เอฟ ซี บอกว่าชอบมากเลยว่าคุณแม่อ่ะคุณพี่ เอฟ ซี บอกว่าคุณพี่พูดดี เออขายเก่งขายเก่ง
อ่ะเท่าที่รู้
เออ
ได้บ่คือบ่ใส่บล็อกยิงลูก
บอกนี่มันนี่
อาจจะเป็นที่โรงงานเขาใส่มาแน่นไง ถ้าครีมธรรมดามันอาจจะ
ใครอยู่คันมันบ่โค้มเกลียวเขากลัวแต่มันปีนเกลียวเข้าไป
ครับ ปีนเกลียวแล้วก็รุดบ่ครับ
แม่นค่ะ มันก็ต้องได้ตาบใหม่ใส่ใหม่
โอ้
เดี๋ยวลองดูก่อน บ่ยาก บ่มีปัญหา
เดี๋ยวผมจับซอย อ่ะอ่ะได้แล้ว ต้องใช้ครีมบล็อก
อย่าฟ้าวเลยนะ
อ่าได้แล้วมีได้แล้ว
น็อตมันคันบ่อ้อนะไม่ได้เจาะอ้อ
ตัวเดียวครับ
ตัวนี้นะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ลองเบิ่งลองลองลองเช็คเบิ่ง
อันใดลูก
ใบมีด
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ไม่ใช่อันนี้น็อตหกเหลี่ยมเบอร์สิบ
หกเหลี่ยมเบอร์สิบบ่ครับอ๋อ
แจ็คป้า ร้อยเศร้าห้าบาทค่ะ
เพื่อต้องต้องถอดเบิร์ดบ่
เพราะว่าช่ำนี้มันก็ได้อยู่นะ
พ่อถอดถอดถอดเบิร์ดอยู่บ่พ่อ
บ่ครับ แต่เก่าแค่นี้มันก็ได้นะ
อ่า
แค่ขยับหน่อยหนึ่งก็ได้นะ
เออ
อันนี้บ่เกี่ยวนะ
อ่า ซึ่งมันก็เปลี่ยนน็อตใหม่
เปลี่ยนน็อตตัวใหม่เนาะ
ครับ ขยับ
ให้คลายให้ทุกตัวไหม คลายแล้วก็ขันเข้าใหม่
ค่ายแม่เนาะค่ายถิ่มไว้ก่อน
คลายแล้วก็ขันเข้าใหม่นะ เพราะว่าตัวนี้บางทีเขาอาจจะใส่น้ำยาล็อกเกลียวมา
ใช่ใช่ ราคาเท่าไหร่นะพี่
เครื่องสับหญ้ามีราคา สามพันเจ็ดร้อย เป็นเครื่องเปล่า
อืมฮึ
แล้วก็ ห้าพันเจ็ดร้อย เป็นเครื่องเปล่ามีแท่น
อืม
แล้วก็ แปดพันเจ็ดร้อย มีมอเตอร์
อืม
ถ้าอยากเอาติดเครื่องยนต์ก็ แปดพันเจ็ดร้อย เหมือนกัน
ครับสามพันไม่ยังไม่ติดมอเตอร์เนาะ
ถ้า สามพันเจ็ดร้อย นะไม่ติดมอเตอร์เป็นเครื่องเปล่าอะค่ะที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเยอะๆนะ
เครื่องเปล่าอยู่นู่น
ตอนนั้น สามพันเจ็ดร้อย
ครับ
สามใบมีด สี่พันเจ็ดร้อย
ครับเดี๋ยวจะลองใส่กับเฟืองดูเลย
ลองใส่ก่อน สังกะยิ้มละวะออกคลิปได้นี่
อืม คนวันนั้นคลิปคนดูหลายหมื่นเลยนะ
ดูอยู่
ดูเอาดูอยู่บ่
กดแชร์ไปด้วย
เออจริงเหรอครับโอ
กด้ติดตามไปด้วย
เอาจริงเหรอครับโอ้
ทีนี้ก็ลูกค้าก็มาซื้ออ่าไอตัวที่เราเอาไปลองอยู่นั้นน่ะ
อ่า
ตัดหญ้าสูบน้ำน่ะ
อ่า
พอดีเลยมีคลิปชวนแล้ว <laughs> ได้สองต่อสามต่อเลย
มีคลิป <laughs> เอาต่อเอาต่อเลยได้เลย
มีคลิปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองตัวนี้เดี๋ยวก็ไปมีคลิปต่อละอืม
ถ่ายคลิปเอาไว้เผื่อบางทีลืมจะได้มาดูคลิปเองด้วย
<laughs> เท่าใส่ใส่เอาเอามาให้แม่เบิ้งละแม่มันหนักบ่ลูก
เครื่องตัดหญ้านี่เขาไป
เม็ดหนึ่งเก้าสิบบาท
ดัดแปลงได้เยอะเนาะ
เม็ดละเก้าสิบบาท
ครับมีมีแบบสูบน้ำก็มีนะ
เออสูบน้ำผมซื้อไปแล้วนะ
ครับ
เออกระตัดให้เล่า
แต่ว่าอันนี้มันเป็นปั๊มทุนเครื่อง
ยาวเกิน
โอ้
เออ
มันจะบ่เป็นแบบ หอยคูนอย่างนั้นครับ
อ่ะเดี๋ยวขอไม่
โอเค
อ่ะแม่ขอไม่นะสัมผัสสร้างมึงก่อนแม่ อ่ะฝากเนี่ย
ครับ
อ่ะสัมภาษณ์สร้างมือนี่ <laughs> โอ้สร้างเป็นเทสง่ายมาโดดเนาะ
อ่าสามสี่ปีแล้วครับ
สามสิบสามสิบปีแล้ว
สามสี่ครับสามสามปีสี่ปีครับ
อ๋อสามสี่ อ๋อ ไอ้เครื่องตัดหญ้านี่เขาไปดัดแปลงเยอะเนาะหลายอย่างทำอะไรได้บ้าง
ครับ อ่าเอาไป หลักๆเลยก็คือตัดหญ้าครับ
เออก็ต้องตัดหญ้าอยู่แล้วเหรอ
ครับ แล้วก็เอาไปพรวนดิน
อ๋อพ่นดิน
ครับสูบน้ำแล้วแต่คนครับ
สูบน้ำได้ด้วย
ครับ
อืมโอ้เขินเขินอ่ะเขินมือสั่นแล้ว เขินแล้ว ตื่นเต้นแล้วคนเอาผู้สาวติดต่อมาให้จังไหนมาเนี่ยมีเบอร์โทรอยู่บ่
มีเมียแล้วครับ
เอามีเมียแล้ว <laughs> เพื่อเขาว่าโอ้โอ้ยสร้างคือขยันแท้ เฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิร์ด อ๋อนี่คือขันแค่
ครับ
ถึงนี้ก็พอใช่ไหมมันเคลื่อนได้อ๋อ ดันดันได้ดันดันได้เมเมเนี่ยงัดงัดได้ อ๋อขอบคุณครับ อ๋อนี่
อันนี้คือเปลี่ยนน็อตใหม่
ไม่น็อตเก่ามีตัวเดียวที่มันขันยากต้องใช้คีมบล็อก แต่เราไม่มีคีมบล็อกไง เราก็เลยต้องให้เอามาที่นี่ นี่นั่นละ
ถ้าเราไม่อยากเอาเข้าเอาออกเราซื้อก้านตัวนี้ไปเพิ่มได้นะคะเราก็ไปหมุนแค่น็อตอยู่โคนสี่
ก็ อ๋อ ก้านเท่าไหร่ครับ
พันสอง
โอ้พันสอง สลับได้
ค่ะเราเวลาเราอยากใช้ตัวนี้เราก็หมุนน็อตสี่ตัวนั้นใส่กับเครื่องยนต์เลย
อืม มันมีก้านสั้นขายไหมครับเป็นก้านสั้นๆ
ก้านสั้น
บางทีเอาไปดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ อันนี้คือขันหมดแล้วเนาะ
ถ้าก้านสั้น
ครับ
นี่นี่ยังไม่ขันนะเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้ขัน นี่ ตรงนี้ ล็อกเช็คเช็คเบื้องก่อน
เนี่ยค่ะ ถ้าก้านสั้นมันก็จะสั้นขนาดนี้เลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไหล่ของเราดัดแปลงให้ได้อยู่
อ๋อ
เพราะว่าเรามีแกนเล็ก เรามีแกนสั้นนะแกนแกนในของกระบอกนี้อ่ะ
อืม แบบนี้ก็เอาไปทำเป็นแกนยาวแล้วตัดหญ้าสะพายได้ไหม
แบบนี้บอกคะได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เพียงแต่ออกแบบมาว่ามันเข็นได้เฉยๆ
อ๋อ เดี๋ยวลอง
นี่คือแบบนี้เก้ายีจ้ะ
อ๋อนี้มันก็ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่หนัก ไม่หนัก อันนี้ไม่หนักด้วย
จ้าเบา
เบาเบา
สามพันเก้า
อันเนี้ยเหมาะเหมาะกับผู้หญิงดีนะ
ตัวนี้สามพันเก้าแต่มันไปตัดคันนาไม่ได้
มันเดินไปตามคันนาไม่ได้
อืม
จ้าถ้าไปตัด หญ้าสนามได้อยู่ อย่างที่หนูเห็นในในรูปมีแต่นา
ครับ
โอ้ดินเยอะแล้วค่ะ
อืม อันนี้สะดวกดีเนาะตัดในไอเนี่ยสวนผัก
สวนผัก อ๋อ แต่พี่ว่าถ้าถ้ากว้างมากใช้ตัวนี้เลย แล้วเป็นสนาม มันจะมันจะเร็วกว่า
อ๋อ
ค่ะ ถ้าจำนวนมันหลายได้
แต่ราคาก็จะเยอะ
ก็คือใช้รถคันใหญ่
อยู่เลยครับเมย์
เสร็จแล้วนะคะ ให้พี่เหน่งไปพวนนะเมย์ไม่พวนเมย์เป็นกำลังใจเฉย
เรียบร้อย เดี๋ยว ประมาณสักช่วงเย็นเนี้ยก็จะเห็นคลิปนะฮะ เอฟ ซี
จ้ะเดี๋ยวจะเข้าไปดู
นี่ก็จะหมุนไปอย่างนี้
อืม มันจะขุดลงไปลึกไหมหรือแล้วแต่ดิน
อันนี้จะจะไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะมาติดตรงอกเลยนะคะ ติดอกมันจะไม่ลงลึก
อ๋อ
คือมันจะทำงานเฉพาะหน้าดิน
อืม
เสร็จแล้วเนาะ โอเคไหมพี่
ครับ
โอเคแล้วเนาะ
พี่จำได้อยู่ใช่ไหม
จำได้ เพราะว่าน็อตมันแค่นี้แค่นี้เอง
ถอดสี่ตัวนี้ครับ
อืม เอาแค่สี่ตัวเนี่ยเนาะ
ครับ แล้วก็แงะแงะแงะเอา
แงะขึ้นมา
อ๋อนี่ไงตัวนี้พี่เขาเปลี่ยนให้แล้วใช่ป่ะมันสีดำ
ใช่ใช่ ใช่ นี่เดี๋ยวลองของเราเนี่ย อันนี้ อันนี้แบบ แบบธรรมดา ไม่ได้ดีมากอะไร นี่ได้ละ เออ อยู่ละ แน่น
โอเคได้แล้ว
โอเคครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ เสร็จแล้ว
ค่ะ
ไป
เดี๋ยวตอนเย็นจะเข้าไปดู
ครับ น่าจะพรุ่งนี้แล้วครับ ค่อยคุยก็ได้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ปึ๊บ อ้าว เมื่อกี้ล็อกแล้ว ทีนี้อ่ะเปิด
เห็นเขาขายผ้า
ที่บ้านใช่ไหม โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็ไม่ใช่ว่า เอามาซ่อมมันนะครับ คือพอดีว่า อ่ามันต้องใช้เครื่องมือขัน คีมล็อก ล็อกแล้วก็ขันดี อ่าแล้วก็ขอน็อตใหม่ด้วย เพราะน็อตตัวนั้นหัวมันจะใหญ่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปซื้อของกัน มาซื้อของพอดีก็เลยแวะมา